สบ,บายดีน้องอัศวินใหญ่ก็ยังกินนมอยู่บายายบายอากาศก็เริ่มหนาวแล้วเบิ่งจากสภาพแข้งขาลานข่อยกระสิบประมาณนี้เนาะก่สิบเป็นนาคีเ <c oughs> ลยป้ากก่สิบเป็นนาคีแล้วหนาหนาวขอมาเยือนได้ก็สิบประมาณนี้เนาะเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนากะผิวพันกับพุดพองแบบมีแล่เนาะ ขาวนวลจุนคูณแยำหนาวออกมาแล้วกันอ,อีต้นร้านข่อยคุณแข่งขาขาวนวลจุนคูณครัวนวนบสวัสดีครับกินยังตอนนี้แซบบอแซบแบโอ้แซบกันนั่งกินสิถูก มือยังาบิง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 แข่งไงเบิ้งสบายดีก้อนน้องตุงสบายระวังถึงปีเนอบูชาขัดสิบต้องหัวไะแม่งใก้น้องตุ้งไปจะทนทำงานอยู่ใกล้กันนี่ลูกแม่ข้าดีกันมาน่ง เปาหน้าสวยขึ้นไปแปลงไฟหั<อ>ระ <ME>. วังตีถิอหัวเดอ้อเปิดแล้วห่านเปิดแล้วนะ่ันค่ะตามสุนบทกบสิประมาณนี่เนาะ่ันทายเฟอือน้องไม้มิน อแม่ค้าสบายดีสบายดีอ่าแนะนำแม่ค้าคนเนาะพร้อมแล้วหรือเ่พร้อมแล้วพร้อมแล้วหั่นตามบ้านนอกบนน้านนาหั่นตามสุนัขนวดกรสิประมาณนี่เนาะมีทั้งยำมีทั้งมีหลายอย่างอยู่เด้อมีหลายอย่างอยู่เด้อแม่คาเพื่อนบอกเนาะ เพิ่นกดมาตั้งแต่ะสะสอบมื้อนี้ก็เป็นเปิดหั่นมื้อแรกแหกมาเนาะกัมาอุดหน,นุนซอยเพิ่นแน่ยอยู่ไกลยอยู่ไกลเนะาะถ้าว่าผ่านมาทางนี้ขายยำนั่นแต่เขาเพิ่นท่านได้เอาออกมาขายโอ้ยังบโบมาขายบ่้ันดูเย็นนะมิชชั่งซุปน้ำซุปใส่ยังแน่น้ำซุปนี่พราสิบ,บอกเคยได้บ่ว่าใส่ยังแน่มันเป็นต้องเป็นสุดลับเป็นสูตรลับเป็นใจเป็ใจลงไปแม่น้องไม่มีโอ้แม่น้องไม่มีเราเป็นคนเหดย ก็มเนี่เพิ่นซิมอืกมีชุนน้ำปั่นน้ำมีต้มไข่มนุก้ต้มไข่มนุกน้ำเผิ่นวะเเอาเอิลูกค่าแม่ขันจาไขไงาอะไรบอกคนแม่แม่ย่ไซย่ไซทางอยู่ไซเสียงวนสื่อโทรซัลน้ะเปิดหันมือเลขกันเนาะขอให้ปังๆเน้อปว่ามอพวกเ่าว่นอ ่ค่ะกาปาดขายดีบ่จนมีเวลากินเข่าขายดีอยู่เปิดทาดมือแรกอยู่จะเป็นลมเป็นแรกเดี๋ยวหากระหากระชีไดเศร้าเมื่อยเหรอหากระชิใดพักพรโผัอันนี้กะอันนี้กะลูกสาวอันนี้อันนี้กะเมยงามคือกันยี่บอคอมเมนต์มาดูค่ะงามคือคือกันยี่บอสองคนนี่อ่าเมย์กับลูกคือกันยี่บองามบอคอมเมนต์มาให้น้องไม้มินหูเน่เหรอ จดู้กเคยายมีส <ess Ce ase> ิตอบไปอ่านมินเนาะเออแม่เพิ่นจะได้กเคยมาช่วยอยู่ได้บ่ลูกเคยน่ะได้อยู่เออคยเคยลาบ่ใช่เคยบ่ก็้กันเข้าเสียลูกเจ้าบ่เขมเียบ่ขุดเดลู่อยมาอุดหนุนนอไม้มินน่เด้อนอกไม้มินนี่น่ะขายเครื่องกับแม่เพิ่น้านเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานไดดอกเนาะ3 4เสา ก้อนพอกังแด็ดน้อยนึงคาราเชตใหญ่บัดมามีทื่น,นเถอะเนาะกระสิประมาณนี้หาา่านของผืนอะไรอ่ะกระสีพวกมันเป็นอะไรงมากไปยังนะสามบาทเนาะบาทนาเขานะขายกระสิประมาณนี้เนะาะห่านไข่ฟื้นผูกหมอ,อนี่กระฟอกตั้งแต่เมื่อวานนี่ยังบ่เมื่อมานอนเฝ้าผูกอันนี้กระเป็นลูกเบค่าแค่งขาวนวดจุนทูนอยู่ แข่งลูกแม่คาผู้พ่าอันนี้จะเป็นลูกแม่คาเนอผิวพรรณขาวนวลนจุนพูนอยู่ย่นหนาวแล้วเนาะขาว่านอกของไม้มินนันี่กะยามหนาวแล้วเนาะกะรอขายเห็นน้องๆแลกเทียนขึ้นเลือกเทียนขึ้นมาเนาะไม้มินเพราะว่าตอนนี้กับ เป็นเนี่ยไปเขาเยียนนเพราว่าเข้ากเปินทางผ่านเนาะทางผ่านทางสองแยกเนาะทางแยกสามแยกเมนทังหนาเนาะอันนี้เป็นทางสองแยกเขาหอมชิพักอันนั้นสิมหาเนะนี่เครื่องปรุงเข้ากบซิมีมีน้ำปลามีช็อตคูเขาทองแล้วก็มีซอสพริกเนาะเครื่องปรุงเฟอของเข้ากบซิมีแบบนี้เนาะบอกคืออยู่ไทยเนาะเครื่องปรุงเฟอ กะเมีสิแนะนำนอกจากสิมีอามามินเบิงบอกลูกว่ามีอย่างนี้เปิดโซว์ูกเอต้นแรกอะพริกป่นแบบควายมักเพชรกะใส่ได้ตัวนี้แบบแห้งเหรอเป็นพวงเนาะได้อีกอีกที่สองน้ำตาลน้ำตาลเป้งนัวอ่าอันนี้แป้งนัวเนาะใส่หน่อยนัวหน่อยใส่ลายนัวดลายอันสุดท้ายค่ะไปคือพริกขวดพริกเจียวเนาะเจียวใส่ผัก เทียมจวใช้น้ำมันกระห้อมพริกเกลียวแล้วก็มีพริกเนาะพริกสดพริกสดผักสดกินเจออยู่ประเทศลาวต้องมีพริกสดผักสดอากาศที่สำคัญขาดไม่ได้นั่นก็คือกะปิเนาะกะปิของแซ่บเลยอันนี้กะปิจะเป็นกะปิกะปิลาวหรือกะปิไทยหรือกะปิเวียดปีเวียดนามเนาะกะปินี่แซ่บนะพี่น้องแซ่บอัศวิน อ่าลานข่อยปากเกี้ยเกี้ยนี่บอกสวัสดีอ่ากินข่าวแล้วเป็นยังยังยังบวยยาบบอด้วยด้วยเออให้ไม่มีในสอนนอกเนาะขันข่อยสอนนี่คาร์โบฟังเนาะต้องเอื้อยเป็นสอนเนาะข่าแป่งบ่บอกแค่เท่านั้นข่าเขานู่นจุนคูน จักหน่อยจักหน่อยอัศวินก็สิเป็นหน้าขี้ได้บ่เนี่ยเนี่ยใหญ่เอ้หน่อยว้าวเายแท้จะคือดุแท้แท้อ่เปียกนไหมบ่เปลี่ยนบ่เปียกเขาเปียกก็คือกล้วยจับยวนเนาะกล้วยจับยวนเติอนเติอนว่าเขาเปลี่ยนอ่าไม่มินใครน้ำยังแน่แนะนำรู้แนะนำรู้โปรโมทห้านู่ อาหารของข้าเนานะตามชนน,ชนบุรเป็นน้ำเชื่อมเมืใส่กับน้ำปัน่นเนาะเป็นโสมันเห็ดที่นมสดเผือกชาเย็นหมักข้าวแกงตุ้งโกโก้คาปูชิโน่กับนมกินคาปูชิโน่ออคาปูชิโน่ไข่ไบลองคาปูชิโน่เนาะคาปูชิโน่บั่ตด้วยนมชนน่าไม่ติกนี่มีอย่างเนี่ยในเหยือกนี่มีซานมซาบักน้าหรือว่าเตเลียงกันเลยด้วยกาแฟนมเออได้สองแบบแบนบอหน้องเพื่อนอยากมาเมข้า อันไหนน้ำไหนน้ำนี่มีลูกชิ้นไอไอไมีลูกชิ้นมีลูกชิ้นห้บลูกชิ้นเออมาเด้อมาเด้อมาซื้อซอยน้องไม้มิ้นเนยเด้อนี่โปรโมชั่นมาเปิดทันใหม่นี่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งบ่หรือว่าจังใดเอายังโมมีเนาะเอาขึ้นก่อนเนาะยังไงลูกเอ๋กัดกินเลยว้าวลูกชิ้นก็จะเป็นลูกชิ้นหนึ่งเนาะเอาเป็นลูก เอาเลยอัน้กินใหเบิงลูกกินใหเบิงลูกอากัดให้เบิงอาเต้นค่ะค้าได้กินของฟรีต้องเต้นให้เบิงนั่นเป็นเงื่อนงกะวาันนี้มือเางไเ้นดีไปเต้นนกันไปไกินูีสไนมีแต่คนงามๆไปกินเต้นน้ำกันบาวู่คฟดโอเอฟว่วนี้บ้าไปกินดูชีสไปเต้นน้ำกันเรื่อยๆไปกิเต้นน้ำกันเด้อแซบบ่แซบบ เตะป่ะเต้นน้ำกันมาหนิเตะป่ะอัศวินเต้อัศวินนเต้นมาหน่อัศวินขีมาขาวบ่คืออัศวินยังไงนิมาเต้นมาเต้นน้ำยืนเต้นน้ำกันพี่ได้กินในหานสร้างเป็นเอ้าม้วนได้บ่หนี่มาเต้นเป็นดีเต้นมาอัศวินดิห่านกะเห็ดกะยังบ่ทันแล้วเนาะแต่ว่าเปิดเอามือเอายามก็เนาะเดี๋ยวสิคอยเอา ไปเก็บใบตองเนาะมาคัดหรือว่ามาเห็ดปาปาใบตองเนาะคันมาซื้อเอาปากระจาดหรือฟ้าไม่เฮียกอ้แพงเละพี่นนองแพงหนึ่งกะประมาณหนึ่งร้อยบาทเราถ้าเป็นเงินลาวกะหาหกสิบพันเนาะกะบ่มีเงินเนาะกะสิไปเอาใบตองกุ้งเนาะไปเก็บตองกุ้งแล้วก็มาตัดไหมเอาสารป่ากระจาดคัดเนาะแต่ว่าเมื่อนี้ก็เป็นคขึ้นๆเนาะคึ้นฟ้าคึ้นฝนฮ่าฮู้เนาะคึ้ง แต่ว่าดีที่ว่าโบลมเนาะมือเมื่อวานนี่กะลมแห้งแห้งเนาะแต่ว่ามื้อนี้โบลมเนาะหานกะสิประมาณนี่เนาะหันหานตามบ้านนอกเนอะชนบ,บทนีกะว่าบ้านนอกบ้านนาหาันข่าเนะาะกะสิประมาานี่เนาะคันวัดชิดใหญ่ก็ยังมีทืนก็เปิดสำนมีไปก่อนเนาะถนนหนทางกะสิประมาานี่เนาะทางสองแยก แซ่บบอปั hmm. un un ai, mm ่น hmm. ก mm ันคนละไม้คนละไม้เจ้าอาบน้ำอยู่บ่เมื่อวานนีเหรออาบบอหนำนะอาบน้ำอยู่บอเฮ้ยโอ้ปั่นปั่นไอซมบอ อมาเบ่งเพรสิปันให้เบ่งเนาะเดี๋ยวจะสิสาธิตปันน้ำสดเอาใบมินแส่ช,ชีไปัอ่อทิชชชาชีข่อยอยากกินครับุชน่ินน้องไม้มิ้นข่อยอ,อยากกินครับปุชิโน่เนี่ขอ่อยบอมีเงินไกข่ข่อยพรอนเอาบอาข่อยถึกเลขแล้วข่อยชิมาจ่ายจด้ยข่อยพรอนก่อนข่อยเส็นไว้ก่อน คอยยังรอรุ่นเลขตอนแดงยื้อทักคอยตื่นกระชิมใจอ้โหขดแน,น่นเนาะอ้อมันกระบ,บนแล้วใส่ลงไปแล้วก็น้ำเชื่อมเชื่อมสามน,นะเชื่อมสามจะได้ใครมา <c oughs> เอาหวานๆเด้อบวานข่อยบุกินเน้ะมนกเป็นงงะะน้องไม,ม่มีอะไรพิอเองน้องอเสี้สอยวานซําใดคอมมินมาเดอ้อน้องไม,ม่มีจิไปส่งถึงที่บกันเป็นสั่งนี่ทำม<า>ันลาย,ย่าไปส่งเนอเอาอันะ เริ่มใส่นมเดี๋ยวเอามาใส่นมกันเนดะี๋ยวมนสีบัวหวานใส่น่มมันอ๋อปฏิใส่บวบเหออันนี้จะเป็นสูตรของน้องไม้มิ่นเนาะเตยยังนี่ไข่มุกไข่มุกนี่แสบป้อมาไหนสิมาปันนี่เลยเนาะโอเคว่าโอเค ร้อยเนาะปสองสบัดคือละเอียดคิดว่าได้ลูเลยนะ่ไม่เคยถเนี่ยตาดวงนี้มาเยอะแยะเลยเียนเลยนี่จะเป็นพอซาปูนาเนาะไปบางนึงกินข้าวหอมข้าวหอมนข้าวโอเนาะไม่ได้เลยไปยุติรช่นั่นมามานาะนี่คอมันนาบอคอมันแล้วกอมีมเจาะกบ้า เปินได้ดูเคยคนโคราดได้นี่เอามาซิมกันเลยเนาะให้น้องวินซิมก่อนลูกอะฮะอยจ้ะอะซิมซิมซีมรสชาติเป็นยังไงดูให้ดูซิ วานกับมันนิ่มหน้าขอมันเพียัารสชาติเป็นยังไงชากับหอมมันเป็นกินกาแฟเป็นเปกาแฟเลยูไปหาจาบาซิมนมรีับรน้ารักิดเนี้ยาไว่าันกนมใไงนรสชาติรสชาติดดูได้ใส่ว่า ได้ยเคนมมักวานเอามีความั่นใจด้แม่แซพบอยู่มันมันว้มหมายมันนี่คือแบบบบเขยเซบปันไหนนะแซพยอยู่นี่รบซีนำยัง่นั่หมาน้องไม่มีนักบวพานักประเภท้นด้ลาบลาบนเดียบ่ถ้าราบซีนนี่ประมาณยำหน้าหรือว่ายัเกบเขาใเนี่ยเ่น โอเคนะสำหรับคลิปนี้กับิขอจบไปไปจบก่อนไ้พอๆกันคลิปหนาเด้อสำหรับคลิปนี้้าว่อทีเข้ามาแล้วก็ฝากกนไค์กชร์เป็นกำลังใจให้ชาวบุญลายแน่นะถ้าวว่าว่าพี่ชาดก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ขอฝากคาวว่าสบายดี